คนไทยน้ำตาไหลโซเชียลแห่แชร์คลิปกรมพระศรีสวางควัฒนทรงขอลูกของผู้ป่วยเป็นบุตรบุญธรรมรับสั่งจะดูแลอย่างดีครับ คนไทยน้ำตาไหลโซเชียลแห่แชร์คลิปกรมพระศรีสวางควัฒนทรงขอลูกของผู้ป่วยครับเป็นบุตรบุญธรรมรับสั่งจะดูแลอย่างดีจากกรณีเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนายสกลทีภัททิยกุลครับได้โพสต์ข้อความระบุว่าพระองค์ทรงงานมาตลอดชีวิตผมจึงขอใช้ทั้งชีวิตปกป้องพระเกียรติของพระองค์ท่านด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายสกลทีภัททิยกุลอย่างไรก็ตามครับก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความในลักษณะเดียวกันพร้อมทั้งมีการโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวสุดปลื้มปิติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรชาวไทยหนึ่งในนั้นครับคือเรื่องราวที่พระองค์ทรงรับลูกของผู้ป่วยเป็นบุตรบุญธรรมโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนฝายกวางวิทยาคมตำบลฝายกวางอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับเพื่อทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวประจำจังหวัดพะเยาที่โปรดให้ไปทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยในพื้นที่โอกาสนี้ครับทรงเยี่ยมราษฎรบ้านทุ่งลมใหญ่ที่ไปเฝ้ารับเสด็จซึ่งหมู่บ้านนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลังคาเรือนประชากร ห้าร้อยแปดสิบ คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเมื่อเจ็บป่วยจะเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลฝายกวางหรือไปที่โรงพยาบาลเชียงคำในการนี้พระราชทานของเล่นสื่อการเรียนรู้แก่เด็กๆเพื่อส่งเสริมการพัฒนาความคิดและสมาธิด้วยมีพระประสงค์ที่จะให้เด็กปฐมวัยในพื้นที่ชนบทห่างไกลได้มีพัฒนาการและทักษะที่เหมาะสมตามวัยทั้งนี้ยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปบริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิพอสวด้วยโดยมีผู้ไปรับการบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและรับบริการด้านทันตกรรมรวมจำนวน สองร้อยยี่สิบ คนปัญหาสุขภาพที่พบส่วนใหญ่คือโรคกระดูกและข้อโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้แพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยนำผู้เจ็บป่วยจำนวนสามรายเข้าเฝ้าการนี้มีรับสั่งถามถึงสภาพความเป็นอยู่ของผู้เจ็บป่วยและมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์ที่ทำการตรวจรักษาอาการของผู้ป่วยโรคกระดูกสันหลังคดเท้าทั้งสองข้างผิดรูปผู้ป่วยหูหนวกตั้งแต่กำเนิดมีอาการภูมิแพ้และหอบหืดและผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้โดยได้พระราชทานเงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของผู้เจ็บป่วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและโปรดให้ส่งตัวผู้เจ็บป่วยทั้งสามรายไปรักษายังโรงพยาบาลที่เหมาะสมกับอาการนอกจากนี้ยังมีพระดำรัสกับผู้ป่วยหนึ่งในสามรายที่เข้าเฝ้าว่าทรงขอรับบุตรของผู้ป่วยเป็นบุตรบุญธรรมป้าไม่ต้องกังวลเลยหนูจะให้ทุนเลยคือว่าทันทีที่จะต้องจ่ายเองส่วนนั้นหนูจะจ่ายแล้วเอาอย่างนี้ไม่ทราบคุณป้าจะรับได้ไหม ถ้าหนูจะรับเขาเด็กคนนี้เป็นลูกบุญธรรมของหนู หนูจะเลี้ยงดูเขาอย่างดีที่สุด เชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ท่านก็คงทำอย่างนี้ ท่านสอนหนูมาให้รักประชาชน ยังความปลาบปลื้มในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
น้ำพริกกะปิไข่เค็มราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ สาม ขวดราคาเพียง สี่ร้อยสิบเก้า บาท จากปกติราคา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท